ดีใจอยู่บ่ดีเห็นพวกยูทูบมาดิ่มมาอย่างนั้นเนาะเป็นอะไรมือเน่ะเศร้าในีหนอบ่มุดเดงกัดหน่ะ สบายดีและสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องมูง่เพื่อนบดชูขู่ชูคนพี่น้องเลยจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเขาชูทางช่องของบอชุกอีกคือเกา่าพี่น้องเลยเนาะมือวันนี้ทางบอชุกก็ได้ถือโอกาสพี่น้องเลยมาถ่ายทำน้องปลาให้พ่อแม่พี่น้องเาได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเพิ่มเติม,ตมว่าเพื่อนบอสบายมือนั่นเพื่อนเศร้าแล้วพ่อฉันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบอชุกก็จะได้ขึ้นไปทักทายสบายดีกับน้องปลาฮัทสกอน กาบทักทายสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูเเื่อนโบชุกชูคนเส้นเก่าเส้นเคยอีกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะวันนี้ทั้งประชุมก็ได้เีโอกาสพี่น้องเลยมาถ่ายทำน้องป่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิกได้ชมนํากันอีกเพิ่มเติมชีวิตของทั้งน้องป่าเขาก็ได้พี่น้องเลยว่าเพิ่นเป็นจังไดดีปวะชันมาอีกเนาะเป็นอยู่ดีมีแห้งอยู่โบวระชันเนาะกาทั้งประชุมก็ได้เห็น คือว่าเพิ่นบรสบายเนาะเมื่อก่อนพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นหายดีแล้วบ,บอสันพี่น้องเลยเพิ่นอยู่เพื่อนอยู่สานอยู่บ่เหมือน,นอย่างเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบอยจักษาเสียเวลาทางบอ่อชุกจกขึ้นไปทักทายสบ,บายดีนำเพิ่นสะกนะ้อนเนาะขึ้นไปบึงสะก้อนาเพิ่นอยู่เพื่อนอยู่บ่บาทนี่ผู้สาวแก้วเพชรช้างบาทนี่พี่น้องเลยอาสบ,บายดีเดอ้ออโ้ยสบ,บายดีอ้าวเป็นอีหยังไงแบบกี่นี่ว่าสิขึ้ๆๆนเพื่อนเพิ่นบนบันไดดูอ้เจอบันไดเลื่อนเนาะแม่ พี่น้องเลยเลยก็เลยกลับก่อนพี่น้องเลยเนาะมาลำกันคือเก่าพี่น้องเลยอาสบายดีเด้ออาสบายดีบาซิลาดพี่น้องเลยเนาะอาร์สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบดชุกชุกชุกคนมาหลายดีเนาะปีนมาทั้งนี้เมนบดพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องเลยอ่าโมเมนต์มาแต่เช้าคุณบ่อี่นั่นแมนถามวศิลาใครมาคอยมาแต่ใช้อยมาแต่ปูกพลานปูมาแต่พลาน โอ้โมเมนมาต่บ้านเจ้าเนาะบ่คอยออกแต่บ้านนัเลยคอยเลยทางโอ้เลยทางบมดจักเนาะลืมโดยทางเเดียยวลบจักขึ้นหาน้องเพื่อเราบ่หน้องป่าฮะนี่ย่างบ่โอ้โอเคฉันทางบ่ชุกกะบจะได้ขึ้นหาทักทายเพป็นสกอนเตอร์โดยอาสบายดีบ่ชุกคือสกอนเตอร์โดยโอ้ยโอเคพี่น้องเลยอ่าขึ้นไปสกอนพี่น้องเลย อ้าวปันได้เลื่อนด,ดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยปัดไดเพื่อนดีเนาะเนาะแม่นอ,อ่าวเป็นสกะกดถือครับพอดีเลยเพิ่นอยู่เฮือนพอดีพี่นอ้องเอ้ยโอเคนะเฮาก็ได้มาฮอดเฮืนอนเฮาซานเพิ่นแม่นโดยอ่ะก็ดูสบายดีเด้อสบายดีอ่าเป็นอะไรนะคืออยู่ท่งเฮือนหมนออือนกันเนาะโอ้พอหนาวเพิ่นจังทีแบบ nên này nó nên. chỉ nên. Giờ nên. Giờ sau sau nói nâng à nhang bồi xuống bồi sau nó à đây Kín bị cuột gì bao là oh. kim nhà là bao mình khải nó ra chắc mở ra nè sao mưa ừ. Được. À, tăng tay mưa xung khỏi mà hà, bao Được. Ừ. phải khen đẹp phải dặn bữa nay bay bay bữa nay bay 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 อันนี้นอนแต่กลางเว้นหนิบ่โดยโอ้กลางคืนเนี่ยอะไปนอนน้เพึ่นโดยแต่ก่อนนี่กะทั้งนอกนี่เคยนอนผู้เดียวอยู่บ่นี่เคยเคยอยู่เนาะโอ้นอนคนเดียวบพราะอะไรอ่บ่คือว่าได้ซินเนยเนาะคือเอาวันเอาไงกระตุ้มขนมยังขนมขนมนมมากน้องเพิ่นเนาะโอ้จ้าเนาะทีมงานเรากบมี กรต้มขนมมาผัดข้างน้องเพื่อนพี่น้องเลยผัดน้องเพื่อนมุ่กับบํารุงเพื่อนเอ่เนาะเพื่นกับซีกินข้าวบัแซ่บแน่เนาะเอาเป็นไข่บัสบายมาซะเป็นจังไดและญาติพี่น้องอยู่ที่ทางฝั่งไทยทางญาติพี่น้องของพ่อนั่นได้โทรมาหาอยู่บ่ละโดยได้โทรมาหาแล้วเนาะโดยโอ้เพื่อนว่าจังไดระบาดนี้เพื่อนอยากหายไปอยู่นะโอ้เพื่องตัดสินใจแน่ใดยบอกไปบอกไปเพราะว่าน้องนี่ได้มาชินอยู่พี่หลายปีแล้วเนาะ โอ้นะเป็นยังไง่าน้องพนนีตัดสินใจสิอยู่พี่โดยแต่ว่าเพิ่งเดี๋ยวเราไปอยู่นแล้วเนาะแม่ทางเราก็ได้หูได้ทราบแล้วเนาะว่าเพิ่งก็ได้สื่อสารหากันแล้วไปนอนเลยอ่าอ่าเอาความตัดสินใจของน้องเองเนาะแล้วแต่ทางน้องเพิ่นสิไปหรือบ่ไปแต่ว่าเพิ่นก็สื่อสารมากคือเก่าโดหักแพงกันคือเก่าเนาะ ว่าเพื่อนเป็นเป็นไอ้พ่อเจ้าบะไอย้หรืนน้องฮู้แต่หูแต่ว่าเป็นคู่แฝดกันแฝดเนาะโอ,โอ้พ่อเจ้ามีแฝดบะโอ้พ่อของน้องป่าก็คือเพื่อนเป็นเพดเนาะแต่ว่าเพื่อนก็ได้สื่อสารมาหาทั้งลานเพื่อนพี่น้องเลยก็เมนมเนาะลานเท่ๆอะไรพี่น้องเลยแต่เพื่อนว่าอยู่ว่าชีมาเยี่ยมมายามบอมันไกลเพื่อนมากปะไร โอ้ไก่พวจังหวัดคนอยู่ไก่ไก่พอสมควรอยู่พี่น้องเลยถ้าว่าเพิ่นให้ทังน้องปลานน่ไปเยี่ยมพยายามหนสิไปอยู่บ่ไปอ๋อแต่ไปเยี่ยมพยายามหนไปได้เนาะโดยแต่ให้ไปอยู่อ่ะเลยเนี่ยเมนบ่ไดรยังโมหูยังโมดิตัินใจแท้เนาะเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่็ยังอายุยังน้อยอยู่พี่น้องเลยเนาะยังบ่ยังบ่ทันใหญ่เนาะยังบ่ทันหูยังบ่ทัน หาเงินหาค่้างท่านซะบางทีคนเาว่าอะไรเนาะคุณมื่นี้มีแต่บางทแบบใข่เป็นนี่กันอ่าบ้าวพนก็มาเจาะอยู่บ้าบ่าวพนมาแต่ตอนนี้เขาในแบนยังโอ้ฝนมาเลย้นมานอนอยู่เจ้าอือนเหี่ยวฝนเห็น้ลาน่บสบายด้เนาะนาะเมรุฝนผ้าหนาวทรายฝนพยูวัดไปกลัวอาะ อ่มีน้องอีกว่าพันดย้ยคือว่าอันนองของแม่เจ้านี่ยังจะคนเดียวน่นะยัองอยู่สีคส่คนสี่นะคนแต่ว่ามีพูนบวชบ่เพิ่นพานนองเบิ่นไปกวดคือว่าอะไรเพิ่กนกะเป็นห่วงลูกลลานเลยเนาะ จ้าทั้งเอฟซีเขาก็ถามมาหล่ขู่หลายคนถามมาทั้งน่องคืดอดีดูตนวชงซานนี่ว่าสันอยากเอาน้องไปเลี้ยงนี่อยากเอาน้องไปเบิง่งไปนั่นนะเบิง่งแยงน้องเคนว่าสันนี่อ๋อเบวาอยากอันอุปการะเม่นอุปธรรมเนาะเม่นก็หล่ขู่หลายคนโดยเพราะว่าเพิ่นได้เห็นได้คิดได้เพิ่นอีดูตนวชงซานโดยเลยน้องเอ้เนาะก็ได้ยินน้ำปากของน้องเพิน่นแล้วว่า โบไปโบไปนั่น<แ>ได้ก็ต้องอดทนอยู่นี่เนาะนาด้วยยังไงยังไดก็อยู่ใน,นระาะว่าเพื่อนเอาอยู่นี่เนะาะอยู่คือ,อได้น้องคนก็บซินเดียซินอยู่กับอ่บาบ้า,<ด>บานเฮาบ้านเฮาเมืองเฮาก็ยังโบตักอยากไปแต่ว่าไปเยี่ยมไปยามน้องคนจะไปอยู่โดยเมือ่อกี้กินข่าวแล้วบ่ กินแล้วกินกับอย่างน้องมนกินกับปีไก่อ้มนี้มีผาไดเอมาหามาหนี่มีซุ้มอตุซิกแล้วก็ทำนี่แหละเบว่ายังเศร้านี่เนาะดูดทางบทเตียงพันยังมามาเนาะแต่ว่าทีมงานเขากับมาดินมาเยี่ยมยามน้องหลายครู้เป็นจังได้คมสึกดีใจเยาวะ ที่เห็นพวกยูทูบมาดิ่นมาอย่างนั้เนาะเป็นอะไรมือหน่ะเศร้าในหน่ะบ่มูแดงกัดนะขอว่าเมนเมนมูแดงอยู่บ่อย่าว่าไข่ขึ้นน้องมือนะอย่าว่าไข่ออกตุ้มเนาะอย่าว่าไข่ออกตุ้มไหจยังน่ะบ่มูแดงกัดเป็นแพโอ้แพแพหมูแดงแพเหี่ยวมูแดงมันกัดมันเหี่ยวเลยหอยขึ้นเลยเนาะคิดว่ายันว่าเป็นไข่ออาขึ้นมองยัง เนาะอระวังได๋แปลว่าบูหานบ้านเฮาเนาะมักสิเถือกินทางไม้สินะพระเจ้านี่กินแต่บ่ได้กินทางไม้ทางหยังติบ่อกินยาสะแต่ว่าทางน้องบ่ได้ไปกวดเนาะักกินกินยาสักยาพร้อมบ่กินซิซื่อกินยาเก่งเจ้าเนาะ แบบตอนเศร้ากะตอนแรกนี players, ่มาเขาไหวแต่เ hmm. มื <weekly> mm ่อนอนน้ำพึ่นบ่ตอนเศร้าเลยตื่นมาหนึ่งวิพีน้องหนึ่งเองใส่สะเปาเขานะโวยนะใส่ไว้ในกระถางบ่ของอยู่คงกินนี่เวลาน้องบ่สบายไปนี้เช็คสิปหาอยังนีมากินเนาะอ๋อค่ะ แมบอาศัยนอนแต่น้ำเพลินแต่ว่าข้าวน้ำแซมปลาเรื่องกินนี่ยไม่ได้กินน้ำเพลินเนาะโดอเก่งใจเพลินแต่นอนยังพอแห้งเนี่ยเนาะโดยเอาชู้ชู้แจ๊งอะไรก็มาพี่เลยเนาะโอ้แจ๊งตาอะไรก็มาพี่เลยเนาะจ้าอ่ะคือว่าในชีวิตน้องนี่อยากได้ชุดชุดตอนนี้คืออย่างเนาะน้ำซางกระเรือนน้ำซางกระเรือนน้ำถางเนาะคิอหลักพี่น้องเยดไง กะทั้งเฮากับขอวอนทั้งภรรคผู้ใหญ่นั่เนาะแต่ว,ว่าได้เห็นคลิปทั้งทีมงานเฮาพี่น้องเลยคือว่ารำสร้างนี่ก็จะเป็นจุดรักของน้องเพิ่นเพราะว่ามันจะได้หาไปหาไกลเนาะเพราะว่าหามาแต่เฮือนป้าเพิ่นบอกบ่อสรางพุทธเมนบ่อสบายสิ่แห้งต็กแล้วเนาะเอาชีบีบ่มีหัวน้ำพุ่นแล้วเมนหนึ่งข้าวกับพายสิหนึ่งให้บาทนี่ เนาะเขาว่ามีผ้าย่าผ้ายางกางห้อยมีหมองหงษ์เขายังว่าเสียผ้าย้าตืบใส่กค่แป๊บเดียวเนาะอันนี้ห้อยเข้าห้างโบไปจูบผ้ายเลยห้อยหอดบวชุบคนแล้วทำจูบลายยันผ้ายใหม่หมอจูบกับโบได้จูบเต่าอีกจูใส่เคียงหันบ่โอ้บ้านห้องเคียงห้องยังได้ใส่หมองใหลูกว่าว่าแบบเนาะลมมากกาห้อยพัดเนาะลมพัดคนมันดี เนนานนตากันยังโมมีบ่เตากะโมมี่เตาหนึ่งเข่ากัยังโมมีพี่นอออ้องเอ้คือเงียบพรากันเพื่อกูุ่มบ้านมาจักคำว่าอะไรก็เห็นน้องมันนั่นเป็นไข่ไข่ขึ้นชูงบ่เมือนอ่ะือเห็นในคลิปคือว่าผ่าโกมัวเยอะชะโดปวดหัวโอ้ปวดหัว ปวดรแห้งมาเพื่อนอากาศเป็นก็ะห่อนแห้งเนาะอากาศห้อนก็เลยอ่ะเป็นไข้เป็นยังเป็นกองข้ามราเนี่ยคือว่าเนี่ยเรียกว่าเปแข่งเด็ดต่อยข้ามแดงพ่อผมจักเมื่อไหร่เมื่อก่อนพอดีเมื่อที่อันมูดแดงครบเจ้าหนีนก็ต่อมาเลยแหละดิเมนมันก็ต่อมาเลยนะมันก็ แบบชุ่มยายมาแล้วเนาะก็มีหมูมีอย่างมาดิ่นน้ำอยู่บ่อ๋อหมูมีหมูบ่เจ้าะน่ะหมูกับมีพี่น้องเลยอ๋าหมูมีหมูปลาบ่เด้บ่แก่ข่ายคือพื้นเพิ่นบ่เนาะน้องเพิ่นบ่เนี่ยนะแก่ข่ายแปลว่าน้องเพิ่นนี่เป็นแบบครอบครัวทุกอยากเลยบ่มีหมูมีครูชนะเนาะแก่ข่ายคือเพิ่นว่าพี่น้องเลยแปลว่าอัน มูเห no. ็นเท่าท oh, yeah, ุกเลยมูบร no. no. ิษัทคบใช่ปะบริจังอะไรแบบว่าแบบ่มักปล่าค่ะแบบ่มักประดินใส่โอ้อย่างนั้นเนาะน้องจิเป็นคนแบบไม่เงียบโดยแบบว่าถ้ามูมาดินน้ำเขาก็ดินเนาะโดยแต่ว่าให้ยไปดินน้ำมูลนี่กับโบปันใดเพราะว่าทั้งน้องนี่ชื่อของชายเพื่อนชิคิดแบบานะเนาะแม่นบอก คืออะไรถ้าว่าไปดินถ้ามูอะไรขึ้นอนใจว่าอ้ว่าหนิบ่มีซาบูสิบ่บ่ได้ขิมน,น้อยใจแต่บ่มักไปใส่มักอยู่เง,งียบเงียบโดยโดยโมักอยู่เงียบเงียบแบบว่าอ่าอยู่แบบซีเดียวนอถ้าว่าเข้าไปน้ำมูมันก็ชีิมีมูปางว่าชุ่มเซอะไยังบ่มักอ่าซุ่มแซววะใช่ไหมะน้องเพิ่นว่าซ้ำนี่กันนาชิโฮโฮสุโฮคนน,นีน่หรอกเมน ไ่ว่าถาไฟมาหานี่กระดินน้ำยูโดยหากเทว่าถ่ามูมาลายกับมวนคือบ่บ่บมมาคมมันิเอ้าโมมาคนลายบ่โดยแต่ว่าชุมฮามานี่กรำคานมะจักนี่เป็นอยางเตอนน้องิมาิวีนไอักอเก็ไปว่าฮามานี่ผัดฮามาล่ำข้าวเนาะ ถ้าภูว no ่าดินม mm. ูกับซ yeah. ีมาโดนๆจังพอน้องคนเป็นคนเงียบก็ได้บวมักเขาอ่าสังคมน้ำมูมอกไปน้ำมูมักอยู่คนเดียวเป็นคนไหนเนาะอืมเพื่องนั่งคนเงียบแต่ไหลมาบ่เนาะคือคนแบบเงียบไหลมาเนาะบวมบวมกับบวมง่ายๆก็คือเด็กน้อยขาดความอบอุ่นเนาะกะมันกะเพื่อว่า อ่าขาดควบอุ่นแต่น้อยได้เอวนาะกับบุ่มียังโบอันขาดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งความโศกเศร้าความโศกเศร้าก็ยังลายอยู่เมนมีแต่ความโศกเศร้าก็ได้น้องก็ยังโบขึ้นว่าอ่าเสียอันเปว่าจะอยู่คนเดียวหลายคนเนาะบัดนี้ทางน้องนี่ถ้าอยู่คนเดียวมันจะมีความคิดหลายเลยนะบ้านนี้เลยหมู่มากกับไมีปากไม่ว่าลดอบบนี้เด้อ ความโฉดเศร้าวความ ừ ừ คิดของข้าวไมก่กะจะปวดโป่งขึ้นไปเรื่อยๆน,นะนะทั้งข้าก็<ด>จะเป็นกำลังใจทั้งน้องไปเรื่อยๆเนานะถ้าว่ามีอ่าหมู่มีครูกายทอกายท่างก็เอ,อินดินเอ, <ừ S 2> อินญยังนําเลยเพราะว่าอ่าข้าวชีบ่มีความคลายเครียดเนานะ<อ>ข้าวชีบ่มีเครียดยังบ่มีแนวคิดอยังน,นะโมงงิดมันก็จะหายไปแบบน,นี้เนาะต้องมีโมแน่เนาะแม่โมูกระเบนไว้สบามูมดินโมยังจนเกินไปนะครับแบบกะบุดีเนาะแบบทัดทาย ไปเรื่อยๆเบบว่าให้มันปวดโป่งเนาะมู่ตะเขาองเฮียนได้สลูกกะมีอยู่มันสองสามคนโอ้ซสนนี่ก็โอเคแล้วแต่ว่าชุมเพิ่นัปไปโรงเฮียนเนาะออกพร้อมกันเลยออกพร้อมกันเลยบอโอ้แต่ว่าเขาอยู่บ้านบ่ของมันนี่นะโดยอืมแต่ก็ว่าได้ไกลว่าตีนี่ไปหาบ้านบ่ก็บ่ได้ไการ ก็บุกไปเที่ยวหากันเนาะมันยากรถนะดางไก่บุกไก่ก็คอยเบิ้งประมาณสองลักเพิ่อนเหมือนกัสองกิโลคุณเดะเนาะโดยกันเนียนคันสิว่าน้องเพิ่นอ่าสิเข้าไปหาหมู่กับบุมีรถเนาะเรือโนองมีลดหรือเ่บ่าอันนี้เดะที่ว่าน้องที่ว่าบริประดินฐ์น้ำโมสาหิเนาะแนีนคันน้องสิ้บอกตรงๆว่าบ่มีรถลดไม่ยังปรดิษฐ์น้ำโมกับบุกล้าวาเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเด็กน้อยยังมีความคิดเนาะ คำว่านั่งชูงจนเกินไปมันกะโมเสีววยวเนาะเมนเมนยเมนคว่วน้องเลยน้องเพยบะว่าน้องเพนกันข,าขาดโคมอบอุ่นมาแน่เน,ะนอะอาะมีแต่เป็นกำลังใจให้น้องเพนสู้ต่อไปโดยกะฮักได้ยินข่าวดีข่าวมาอยู่ไดน้ำชมอื่นโอ้มีข,ข่าวดีบอคือได้ยินว่าเพ่นเสียดเทือนหายบ่โดยโอ้ห้างไเนาะเสียดเทือ ทั้งทีมงานทั้งใดแหละทั้งเบาอย่างโอ้่าแบบมีอยู่โอ้ทางาก็เป็นกวามรืใจแต่ว่ามีเนาะทางเขาก็ดีใจน้ำนองเพิ่นที่จะมีมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะโด้วยอืมที่ไหนข่าวดีใกล้สๆข่าวมาหาน้องเร็วเนาะอ่าเหตุเฮือก่อนเพราะดูว่าเพิ่นเจีดนั่ให้ก่อน น้ำกอนน้ำกอนโดยอ๋อแปลว่าน้องมีข่าวดีแล้วบัานนี้เนาะทั้งข้าก็ดีมุกดีใจพี่น้องโดยเพราะว่าสิได้นำใช่เป็นของตัวเองแล้วเนาะโดยจะว่าพนชิมาบุนีใช่ไหมจ๊ะใครยังโมโหเนาะโดยว่าจังใดซึ่งเฮามีแต่ดีมุกดีใจเลยดีใจลานเลยดีใจน้ำน้องเพิ่น เนาะทั้งแต่ถึงงานเทากับโมมีอย่างไรที่การทีพอประมาณนี้เนาะมนโดยเพราะว่าบออยากรบกวนเวลาน้องลายเพราะว่าตอนนี้น้องกาปวดหัวเน่บวดสบายเนาะให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนโดยช่างหน่อยสิว่าโอ้ยว่าน้องเบาสบายกับมารบกวนว่าสั่งเนาะกาต้องขอโทั่วกดพายน้ำเนาะโดยกาอยากอัปเดตอาการน้องให้พี่ให้น้องเบิ่องหน้าเนาะได้แล้วอ้าน้องเบาสบายเป็นยังคือผมไปอัปเดตมาให้เบิ่งแน่ว่าเป็นอย่างไรอาการเพิ่นมาเนาะ โดยทางเขาก็ได้มาเดตนให้พี่น้องเมืองแล้ว่าน้องเพิ่นก็สบายได้ชงมเมอแล้วเนาะแต่ว่าอาการกดีขึ้นแล้วโดยอัสทางเขาก็ชิบยรุกวนน้องเลยสด้ว่าปรตูกับก่อนม้หนี้เนาะโดยสบายดีเนาสบายดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทางบรสุก็ได้ถ่ายทำเรื่องราวชีวิตของทางน้องป่าเฮาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบ่งได้ชมนํำกันเป็นที่ฮยมห้อยเนาะก็คือว่าน้องป่าพี่น้องเลยก็ มีข่าวดีเข้ามาหลายคู่หลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางทีมงานส่งใหญ่ๆหลายคู่หลายคนวนะ่าจัรยเนาะก็ายิได้มาเห็ดละอันละเนี้ยทางบ้าุกพอได้หูเข,ข,ข่าวๆอาจารย์พี่น้องเลยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าเบ้าชุกว่าผิาดพลาดประกาศใดก็ขอโทษขออภัยนะ้ำพ่อแม่พี่น้องเอฟซีหมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง บสชูขู่ชูคนเด้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปน,นี้การใช้แรอ,อำมราพระจากดีจากน้องเมื่อเช้ก่อนเนาะขอก่าวเข้ามาสบายดี